สวัสดีนี้เฮามาวังนี่เกมเป๋าตุงเราอยู่กับCaiShen Wins อีกแล้วนะทุนของว่า724 บาทมาซื้อ free spin 600ไปเลย เกมนี้มาเหมาะกับการซื้อ future หรือ free spin ซะเหลือเกินนะใครที่ติดตามชม channel ว่าจะรู้ว่าเกมนี้มันได้กำไรแน่นอน มาเราไม่หมุนต่อละกันไปกันเลย มาโลมาโลเป็นยังไง มันเป็นยังไง ผ่านไปผ่านมาฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเก็บเปาะตรงด้วยนะและถ้าใครอยากจะลองเล่นอยากจะเป่าตุงกลับบ้างแล้วก็แอคมาได้เลยลิงก์ใต้ล่างว่าใส่ลิงก์ไว้แล้ว Big Win 268 บาท ก็ยังใช้หลายเว้ย ไปกันต่อไปกันต่อ ไปกันต่อโอ้ เคเยอะแยะมากมาย สมัครวังนี่รวยวังนี่นะถ้าไม่สมัครก็คงจะไม่มีโอกาสได้ร่ำได้รวยกับใครๆเขาแน่นอน คอมโบเอไป มาแล้วมันเป็นวายเว้ย บอกเลยว่าช็อกนี้ สุกๆใช้ลายเว้ยใช้ลายเว้ย Big Win ไปเลย mega win ทั้งหมกมังเท่าไหร่ทั้งหมกมัง700 บาทกำไรมาแล้วบอกแล้วว่าเกมนี้มันต้องมา ว่าเคยรีวิวไปหลายรอบหลายทีแล้วมันได้กำไรลี ทั้งหมดได้เท่าไหร่1,219 บาทถือว่าเกมนี้น่าลงทุนมากเลยนะลองไปหาเล่นกันเอาละกัน
ถ้าพวกรู้อย่ารวยนะแอคมาเลยละกลางลิงก์ใต้ล่างกดไลค์กดแชร์ให้อัวด้วยละกลางนะไปก่อนละกากีนางว่ะ